สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้ขอเสนอเมนูเต้าหู้นะคะ เราจะทำเป็นเต้าหู้เปรี้ยวหวาน แต่วันนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าเราจะทำเป็นยัดไส้เต้าหู้ไปด้วย จึงเป็นเต้าหู้ยัดไส้เปรี้ยวหวานนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะ เต้าหู้แผ่นขาวนะคะ หนึ่งแผ่นนะคะ แล้วนี่คือเห็ดนางรมนะคะเราใช้สับละเอียดหรือคุณผู้ชมจะใช้ปั่นละเอียดก็ได้นะคะ เราจะทำเป็นตัวไส้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ คือแป้งสาลีนะคะ อันนี้เป็นเกล็ดขนมปังเราป่นละเอียดอีกทีนึง อันนี้เป็นแป้งมันนะคะ ส่วนผสมซอสก็จะมีน้ำส้มสายชู ซอสมะเขือเทศ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว อันนี้เป็นน้ำนะคะส่วนผักก็จะมีมะเขือเทศหั่นเต๋า แตงกวาหั่นเต๋า หอมใหญ่หั่นเต๋า แครอทหั่นเต๋า แล้วก็จะมีน้ำตาล แล้วก็งาขาวค่ะค่ะ เราจะมาเริ่มผัดตัวไส้ก่อนเลยนะคะปกติเขาก็จะใช้หมูสับกันนะคะ วันนี้ในเมื่อเราเป็นมังสวิรัติแล้วเนี่ยเราก็เลยใช้เป็นเห็ดแทน ผัดไส้เพราะว่าเราอยากให้มันมีรสชาตินะคะ แล้วก็ให้เห็ดมันสลดตัวด้วยนะคะ ทีนี้เราปรุงรสนิดหน่อยนะคะ คือหรือคุณผู้ชมถ้าชอบจืดๆก็ใช้อย่างนี้ผัดให้สลดใช้อย่างนี้ได้ แต่ว่าอันนี้เราอาจจะใส่ซีอิ๊วขาวสักเล็กน้อย แล้วก็เกลือเล็กน้อยนะคะ พริกไทยใส่ก็ได้นะคะ ไม่ใส่ก็ได้นี้คือขึ้นอยู่กับความชอบ ไส้ก็จะดู เนี่ยจะดูสลดจะสุกแล้วนะคะจะเห็นพออย่างนี้เสร็จเราก็ใส่งา เพราะเราอยากให้มันมีความงาขาวนะคะ จะได้มีรสสัมผัสกรุบกรอบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยของงาจะได้ช่วย ทีนี้เราปิดไฟเลยค่ะ แล้วพักให้เย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำตัวเต้าหู้กันค่ะค่ะ เราจะมาเริ่มทำเต้าหู้กันเลยนะคะ ตัดเต้าหู้เหมือนกับเป็นรูปทรงที่เราต้องการนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นสามเหลี่ยม เริ่มแรกนะคะ ตัดเอาขอบขอบออกนะคะ เล็กน้อย สี่ด้านเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตัดครึ่งเหมือนตัวบวกอะค่ะ เป็น เป็น เป็นเลขบวก จากบวกเนี่ยนะคะ เราก็ตัดครึ่งของ เดี๋ยวจะขยับให้ดูนะคะ ครึ่งของแต่ละอันอีกทีนึงคือให้เป็นสามเหลี่ยม อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ สามเหลี่ยมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการ จะใส่ไส้ตรงกลาง แต่ว่าเนื้อที่มันไม่พอ เพราะว่าถ้าสมมติเราแค่กรีดลงไปแล้วใส่เนี่ย มันก็จะไม่พอใส่ เพราะฉะนั้นเราจะคว้านนิดนึงนะคะ ก็คือกรีดกลางมานิดนึงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำเป็นครึ่งวงกลม นี่ค่ะ เพื่อที่จะเอา ทำให้เต้าหู้มันมี เดี๋ยวนะคะ ให้เต้าหู้มันมีรูตรงกลาง เพื่อที่เราจะได้ใส่ไส้ได้นะคะ ทีนี้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย ก็แล้วแต่ถ้าถ้ากว้างมากเราก็ใส่ไส้ได้มาก แต่ถ้าถ้าน้อยอย่างเงี้ย ก็ไส้ก็จะน้อย เนี่ยนะคะ เราก็จะทำไปแล้วเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวจะใส่ไส้ให้ดูนิดนึงนะคะ ก็คือ นี่นะคะ ให้พุนๆนิดนึงก็ได้ หรือว่า อัดอัดนิดนึงเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วหนึ่งอัน เดี๋ยวเราจะ ยัดไส้อันเต้าหู้นี้ไปให้หมดให้ครบเลยนะคะ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปชุบแป้งทอดกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราจะมาชุบแป้งตัวเต้าหู้แล้วก็ทอดกันนะคะ ตั้งน้ำมันน้ำมันปาล์มนะคะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนถึงอ่อนถึงกลางนะคะ ไม่เรายังไม่ใช้ไฟแรง ชุบเนี่ยมีสองวิธีก็คือ เราจะชุบด้วยเปียกก่อนแล้วก็มาแห้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมือมือนึงเนี่ยใช้ชุบแป้งเปียกอีกมือนึงแห้งจะได้ไม่ไม่ผสมกันนะคะ ก็เอามือเนี้ยคลุก ก่อน เพราะเราต้องการแทนไข่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โยนลงมานี้นะคะ ชุบแห้ง แล้วก็เอาหยอดลงไปในกระทะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ ชุบอันเปียกเสร็จแล้วเนี่ยเอามาหย่อนไว้ แล้วก็ โรยด้วยเกล็ดขนมปังป่น อันเปียกเนี่ยก็คือเราใช้แทนไข่ เราก็เลยเอาตัว แป้งสาลีเนี่ยละลายกับน้ำนะคะ เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะทำแล้วก็ทอดชุบแป้งอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะชุบโคตให้มันมีตัวหุ้มก่อนแล้วก็มาชุบแป้งขนมปังป่นแล้วก็ทอดนะคะ เนี่ยทำอย่างนี้จนหมดอุ๊ยขอโทษค่ะ ทำอย่างนี้จนหมดไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเรามาทำตัวซอสกันแล้วกันค่ะ ค่ะนี่เราทอดแล้วนะคะเราก็จะเอาเหลืองกรอบประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเต้าหู้ก็สุกอยู่แล้วเห็ดก็สุกอยู่แล้วเราแค่ต้องการให้มันกรอบเท่านั้นเองนะคะแล้วเราก็เอามาพักสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะรอให้เย็น ค่ะตอนนี้เราจะมาผัดตัวซอสเปรี้ยวหวานเพื่อราดเต้าหู้ของเราเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ หอมใหญ่นะคะเพราะว่าค่อนข้างจะสุกยาก หอมใหญ่นี่ผัดให้หอมสลดนิดนึงนะคะจากขาวๆมันจะเริ่มใส ใสขึ้นเหมือนโปร่งแสงขึ้นนะคะนั่นนั่นก็คือเดี๋ยวเราค่อยลงผักต่อไป ไฟใช้ไฟกลางถึงแรงได้นะคะอันนี้ สักพักหนึ่งนะคะ เริ่มแล้วแต่ก็ไม่ถึงกับต้องใสเห็น อันนั้นก็จะสุกเละเกินนะคะเราเอาแค่พอขอบขอบเนี่ยเริ่มกลายแล้วเริ่มจากขุ่นๆเมื่อกี้ตอนนี้ก็เริ่มใสแล้วนะคะ ก็แครอทนะคะ ใส่ใส่ผักที่สุกยากๆลงไปก่อนนะคะ แตงกวานะคะ แตงกวานี่ไม่นานผัดไม่นานผัดให้พอคลุกเคล้า แตงกวาแล้วก็มะเขือเทศ ถ้ารู้สึกว่ามันแห้งเกินไปนะคะคุณผู้ชมสามารถเติมน้ำลงได้นิดหน่อยนะคะ จะได้ให้มัน มี ขลุกขลิกเล็กน้อยก่อน แล้วก็ใส่ซอสนะคะตอนนี้เราปรุงรสใส่ด้วยซอสมะเขือเทศก่อนเลยนะคะ ตามด้วย ซอสปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวอีกนิดนึงด้วยน้ำส้มสายชู ก็จะกลายเป็นเปรี้ยวหวานนะคะทีนี้เราอยากให้มีซอสมากขึ้นเราก็เติมน้ำเพราะว่าเราจะได้ไปราดได้ ใส่ให้มันเหนียวเล็กน้อยนะคะ ด้วยแป้งมันนะคะ ละลายน้ำแล้วนะคะ สังเกตดูค่อยๆใส่นะคะ อย่าใส่ทีเดียวหมด เพราะว่าอาจจะข้นเกิน เราอยากให้มีน้ำเดี๋ยวเราเพิ่มน้ำได้อีกนะคะ ไม่ต้องนั่น ทีนี้เรา ดูถ้าอยากชอบเหนียวข้นๆมากๆก็ใส่แป้งเยอะนะคะ ถ้าไม่เอาข้นเยอะก็ ชอบคลุกคลิกก็พอ วันนี้เราประมาณหนึ่งเราก็พอแล้วเราก็ปิดไฟนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปราดในตัวเต้าหู้กัน ค่ะ เราผัดซอสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ ก็ วางเต้าหู้ไปก่อนนะคะ กะดูนะคะ หรือคุณผู้ชมอยากจัดเป็นรูปทรงอะไรก็ได้นะคะ หรือจะจัดเป็นแนวตั้งอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่วันนี้เราเอาสัก เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนนิดนึง เราก็จะเอาน้ำซอสเนี่ยราด ราดไปเป็นตัวเนี้ยนะคะ ถ้าชอบซอสเยอะก็ราดเยอะก็ได้นะคะ นี้เราใส่ให้เป็นพอเป็นคำๆนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เต้าหู้ยัดไส้ราดซอสเปรี้ยวหวานนะคะ หวังว่าคงไม่ยากเกินไปคุณผู้ชมคงเอาลองไปทำดูที่บ้านนะนะคะ ถ้าไงเข้าไปดูอัตราส่วนที่เว็บไซต์เราได้นะคะ ที่ food travel dot ที วี วันนี้ คงแต่หลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot ที วี สวัสดีค่ะ